อดีตนางเอกช่อง 3 ลงจอช่องคู่แข่ง ล่าสุดเดียร์น่า ฟลีโป ปฏิเสธรักโป๊บ ธนวรรธน์คบหนุ่มนอกวงการ งานแรกหลังอิสระ อดีตนางเอกช่อง 3 ประเดิมลงจอคู่แข่งทันที มาแล้วโผล่ละครเรื่องแรก หลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระของนางเอกคนสวย เดียร์น่า ฟลีโป คือผลงานแนวดราม่าเข้มข้น ที่มีชื่อเรื่องว่าวิมานสีทอง ของค่ายพอดีคำ ทางช่องวัน 31 โดยเรื่องนี้ทางด้านเดียน่าจะประกบกับพระเอกลูกรักช่องวัน อย่างฟิล์มธนภัทรและลงจอละครเต็มๆครั้งแรกของนาน่าสวัสยา เรียกว่าแค่แคสติ้งก็น่าดูสุดๆแล้ว โดยวิมานสีทองนั้นเริ่มต้นถ่ายทำกันแล้วสำหรับเรื่องนี้ได้สร้างจากบทประพันธ์ของวิมานไฟของกฤษณาอโศกศิลป์สร้างมาแล้วหลายเวอร์ชั่น ซึ่งเวอร์ชั่นล่าสุดที่ผลิตใช้ชื่อว่าเล่ภูมิเรศนำแสดงโดยป้องณวัฒน์และพิมพิมมาดา รอติดตามชมได้เร็วๆนี้ทางช่องวัน 31 นั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันทางด้านเดียน่านั้นก็ออกมายอมรับเต็มปาก ขณะให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่า ตอนนี้ไม่โสดแล้ว มีหนุ่มที่กำลังดูใจกันอยู่ มีคนคุยด้วย ไม่ใช่คนในวงการบันเทิง เป็นนักธุรกิจธรรมดา ให้บอกสถานะชัดเจนว่าเป็นแฟนหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ขอเป็นแฟน เพราะคุยกันมานาน อยากให้มีแฟนก็จะดูแปลกๆไป แต่เดียน่าก็บอกว่าไม่ได้เปิดตัวว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนี้คือใคร ซึ่งเธอให้เหตุผลได้สมกับนิสัยที่เดียน่าบอกเราเสมอว่า เธอนั้นเป็นคนพูดตรง คงอยากจะรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องของดารา แต่วันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมา เราคงไม่อยากให้คนมาซ้ำเติม หรือมารับรู้อะไร ที่มันยังไม่ใช่จุดที่เดียออกมาพูด ถ้าวันใดวันหนึ่ง เดียรู้สึกว่ารอดแล้วกับคนนี้ เดียพูดแน่นอน แต่ตอนนี้ยังคุยกันประมาณหนึ่งอยู่ ก็เลยอยากให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาด้วย